Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los qhia txog kev koj pauv duab ntawm koj tus YouTube, koj daim duab profile na yom. สบายดีทุกๆคนเนาะ มื้อนี้สิมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน YouTube ของท่านเนาะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google เนาะ Google Chrome นี้ กดเข้าไปเลย แล้วพิมพ์คำว่า YouTube Studio Sau qhov no na, YouTube Studio kab thib ob no na. Nkag เลย เข้าไป แล้วก็เข้าไป YouTube Studio นี้เนาะ Nkag mus kab no na, kab YouTube Studio. แล้ว เบื้องซ้ายมือเด้อ Saib tom sab laug tom no na, sab laug tom no. มันจะบ่เห็นตัวหนังสือเนาะ ให้กดเข้าไปที่สามแถวนี้เนาะ Mus qhov no na, thiaj pom cov ntawv na. Ces los nkag rau kab ntawm kawg yuav luag kawg na, เข้าไปที่อันนี้เลย ข้อนี้ การปรับแต่งเนาะ Nkag qhov los ces การปรับแต่งเนาะ เข้าไป แล้วให้เข้าไปที่การแสดงแบรนด์เนาะ Nkag mus kab การแสดงแบรนด์ na. Ok, daim, tam sim no ces yog kuv daim na. ຮູບໂປຣໄຟ ແມ່ນໂຕນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ມີຮູບເທື່อເນາະ ໃຫ້ເຂົ້າไปที่ เข้าไปที่อัปโหลดเนาะ ຄັນຖ້າຜູ້ໃດມີຮູບແລ້ວມັนจะเห็นບ່ອນที่ว่าเปลี่ยนเนาะ แต่ว่าเรายังบ่มีเทื่อ เรามันบ่เห็นเด้อ ให้เข้าไปที่อัปโหลด อัปโหลด <coughs> แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเนาะ โอ้ย ขอโทษ เข้าไปที่นี่ก็ได้ ເອົາຮູບນີ້ເດີ້ Kuv yuav daim duab no na, daim duab no coj rau. อันนี้คือการปรับแต่งเนาะ เราก็แต่งตามเราต้องการเนาะ เข้าไปที่สำเร็จเนาะ สำเร็จนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเนาะ แล้วให้กดเข้าไปที่เผยแพร่เนาะ ถ้าบ่เข้าไปเผยแพร่มันจะบ่ได้เนาะ กาหมกกาเดี๋ยวเนาะนะกาแล้วชอบเดี๋ยวเผยแพร่เนาะนะ โอเค ติ๊กเข้าไปเลย โอเค สำเร็จเนาะ ให้ไปที่ช่อง โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม โอเค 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 เอาขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายที่รับชมเนาะ ต่อการเนาะ เขาก็จะได้หมู่ป้ากดติดตามให้นะ อ่า โอ้เจ้า。